ราคาทองคำนี่พุ่งไม่หยุดเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันเลยครับว่า การเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยมันเป็นแค่ความผันผวนแป๊บๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสัญญาณเตือนถึงพายุการเงินลูกใหญ่ที่กำลังก่อตัวอยู่ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า คือการที่ราคาโลหะมีค่ามันพุ่งขึ้นรอบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องกราฟขยับขึ้นลงธรรมดานะครับ แต่นักวิเคราะห์เขามองว่ามันเหมือนเป็นสารที่ทรงพลังมากๆ ที่กำลังจะบอกเราว่า เฮ้ย ความเชื่อมั่นของคนทั้งโลกเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนทิศแล้วนะ คือเปลี่ยนจากเงินกระดาษไปหาสินทรัพย์ที่มันจับต้องได้อย่างทองคำนี่แหละครับ เอาละครับ เพื่อจะเข้าใจภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ย เราต้องมาเริ่มจากจุดที่เล็กที่สุดกันก่อน นั่นก็คือสัญญาณที่ตลาดกำลังส่งออกมาตอนนี้แหละครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับราคาทองคำและแร่เงินกันแน่ คือหลังจากที่ราคามันนิ่ง ๆ มาหลายเดือนเลยนะในที่สุดทองคำก็เบรกทะลุแนวต้านสำคัญขึ้นมาได้ ซึ่งถ้ามองในทางเทคนิคแล้วเนี่ย โอ้โห นี่มันคือสัญญาณขาขึ้นที่ชัดเจนมาก ๆ เลย แต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ผู้เชี่ยวชาญเขาไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่เรื่องของกราฟไงครับ แต่เขามองว่ามันเป็นภาพสะท้อนของรอยร้าวลึกๆ ในโครงสร้างเศรษฐกิจโลกเลยนะ พอเราเห็นแล้วว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทำไมล่ะ อะไรคือปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ เราไปถอดรหัสพร้อมๆกันเลยครับ ภาพนี้มันเหมือนกับการชักเย่อทางเศรษฐกิจระดับโลกเลยครับ คือฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นโลกตะวันตกที่กำลังเจอปัญหาหนี้สินมหาศาล เศรษฐกิจก็โตช้าลงเรื่อยๆ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็คือกลุ่มประเทศตะวันออกที่นำโดยจีนกับรัสเซีย ที่ตอนนี้เขาหันมาจับมือกัน แล้วก็พยายามจะลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐลง คำพูดนี้มันสรุปภาพทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆด้วยนะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีเลย ที่ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยถือทองคำเป็นทุนสำรองมากกว่าพันธบัตรสหรัฐซะอีก ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมันชวนให้นึกถึงตอนที่ดอลลาร์ขึ้นมาแทนที่เงินปอนด์ของอังกฤษ เมื่อเกือบ 70 ปีก่อนเลยนะครับ แล้วปัญหานี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดกับแค่เงินดอลลาร์นะครับ แต่มันเป็นปัญหากับเงินกระดาษ หรือที่เรียกว่าสกุลเงิน Fiat แทบจะทุกสกุลเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ในช่วง100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเงินในกระเป๋าเรามีอำนาจซื้อลดลงไปเกือบจะ100%เลยนะ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้คนเริ่มกลับมามองหาสิ่งที่มันจับต้องได้ มีมูลค่าในตัวเองจริง ๆ อีกครั้ง แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า ภาพแบบนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์หรือเปล่าคำตอบคือเคยครับ แล้วการที่แม้แต่ธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed เองเนี่ยยังออกมาพูดถึงการตีราคาทองคำใหม่ ก็ยิ่งทำให้ประวัติศาสตร์หน้านี้น่าสนใจขึ้นไปอีก ย้อนกลับไปช่วงปี 1970 นะครับ ตอนนั้นรัฐบาลสหรัฐโดนสถานการณ์บีบให้ต้องประกาศลดค่าเงินดอลลาร์เทียบกับทองคำไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ถึง 2 ครั้ง ซึ่งมันก็เหมือนกับการยอมรับไกลๆว่าค่าเงินของตัวเองกำลังอ่อนแอลง แล้วผลลัพธ์คืออะไรล่ะเหรอครับ ก็ทุกครั้งที่รัฐบาลทำแบบนั้นน่ะ ตลาดกลับยิ่งดันราคาทองคำให้พุ่งสูงขึ้นไปอีก แล้วก็สูงขึ้นไปอีก ความรู้สึกไม่เชื่อหรือไม่มั่นใจแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ ลองนึกภาพตามไปช่วงปี 1980 ตอนนั้นตลาดหุ้นซบเซาต่อเนื่องมานานถึง 13 ปีจนคนสิ้นหวังกันหมดแล้ว ขณะที่นิตยสารธุรกิจยักษ์ใหญ่พาดหัวโตเบ้อเร่อเลยว่า ตลาดหุ้นได้ตายไปแล้ว ตอนนั้นเนี่ยใครก็ตามที่บอกว่าตลาดหุ้นจะกลับมาพุ่งทะยานได้อีกครั้งน่ะคงโดนหัวเราะเยาะใส่แน่ๆ แต่เราก็รู้กันดีใช่ไหมครับว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกกังขาที่คนมีต่อราคาทองคำในวันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนของความไม่เชื่อแบบเดียวกันในวันนั้นก็เป็นได้นะครับ อ้าวล่ะครับ พอเราเห็นทั้งปัจจัยขับเคลื่อน ทั้งบทเรียนจากประวัติศาสตร์กันไปแล้ว ก็มาถึงคำถามที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันอยู่ แล้วอนาคตล่ะ นักวิเคราะห์เขามองว่าราคาทองคำกำลังจะมุ่งหน้าไปที่จุดไหนกันแน่ เป้าหมายแรกเลยนะครับ ที่นักวิเคราะห์สายเทคนิคเขามองไว้ จากรูปแบบของกราฟในปัจจุบัน คือตัวเลข 4,300 ดอลลาร์ครับ ใช่ครับ 4,300 ดอลลาร์ แล้วก็คาดการณ์กันว่า อาจจะไปถึงได้ภายใน 4-5 เดือนข้างหน้านี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการปรับตัวขึ้นที่สูงมากๆเลยทีเดียว แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะว่าสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง Goldman Sachs เนี่ยเขามองไปไกลกว่านั้นอีกนะฮะ โดยคาดว่ามีโอกาสที่ทองคำจะทะลุระดับ 5,000 ดอลลาร์ได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าตลาดเริ่มหมดศรัทธาในนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed แต่รู้ไหมครับว่าม้ามืดตัวจริงในเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ทองคำแต่เป็นแร่เงินครับ นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าปัจจัยพื้นฐานของแร่เงินในตอนนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งที่สุดในรอบ 40 ปีเลยนะ และมีโอกาสที่จะพุ่งทะยานไปสู่ระดับ 100 ดอลลาร์หรือ 3 หลักได้เลยครับ ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ อาจจะไม่ได้เป็นแค่การขึ้นลงของราคาในตลาดธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันอาจจะเป็นการย้ายฐานของความมั่งคั่งครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ได้ ที่ความเชื่อมั่นของผู้คนกำลังไหลออกจากสินทรัพย์ที่เป็นแค่กระดาษ แล้วก็กลับไปสู่สินทรัพย์ที่มันจับต้องได้ และมีมูลค่าที่แท้จริง ทั้งหมดนี้ก็คือสัญญาณ ปัจจัยขับเคลื่อน และบทเรียนจากประวัติศาสตร์ที่ดูเหมือนจะชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยคำถามสำคัญที่ต้องกลับไปคิดต่อกันก็คือ นี่เป็นแค่ความผันผวนชั่วคราวของตลาด หรือว่าเรากำลังยืนอยู่บนจุดเริ่มต้นของยุคการเงินใหม่กันแน่